เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้อยู่กับผม Bitonger อีกแล้วนะฮะใน Final Fantasy หก Advance นะฮะ หลังจากคราวที่แล้วเนี่ยทีน่าเขาแบบ เอ่ออยากจะหาคำตอบ ของคำถามที่อยู่ในใจของเขา ให้ได้คำตอบที่แน่นอนก่อนนะฮะ ถึงเขาจะบอกได้ว่าเขาควรจะต่อสู้ต่อไปดีไหมนะฮะโอเคงั้น part นี้เราก็ เอ่อคงต้องไปที่อื่นก่อนนะฮะคงต้องไปที่หัวงูใช่ไหมหัวงูด้านบนน่ะที่เขาบอกนะฮะ เป็นทางทิศเหนือนะ โอเคไป แล้วมันจะมีเมืองแล้วก็จะมีท่าเรือฮะตามที่เขาบอกนะจ๊ะนี่ไป อือหือ ตัวแรกของวันนี้ก็เริ่มเลยโอ้โหอืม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  รู้สึกอาวุธทีน่าจะไม่ค่อยแรงเลยนะฮะ ผมว่ามันควรจะหาอาวุธใหม่ให้เธอได้แล้วล่ะ อืมมาจำเวทไบโอได้ โอเค ไปเดี๋ยว เอา อ้าวนี่มัน ขุมทรัพย์ในดงหญ้ายังมีร้านโจโคโบเหลืออยู่ ขอบคุณครับลุงขอขอโจโคโบหน่อยครับไม่ได้ขี่นานแล้วคิดถึง อะอะไรนะ ไม่ทันดูไม่ทันดูเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึง ถึงโลกจะแยกออกแต่ร้านโจโคโบก็เป็นชีวิตของข้าไม่มีทางเลิกหรอก ลุงลุงโคตรใจเลยลุง ขี่โจโคโบหนึ่งครั้งร้อยกิวโอ้โหแถมถูกด้วยขี่ไหมขี่เลยลุงมาจัดมา อือหือไม่ได้ขี่นานขี่เลยเถอะ ได้เวลาแล้วเห็นป่าว่าแล้วว่าต้องมี โจโคโบจ้า ไม่ได้ขี่นานนี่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  <laughs> นี่ผมชอบเพลงโจโคโบมากเลยขอบอก เหมือนจะมีเมืองอยู่ด้านหลังฮะ เดี๋ยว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 ใจเย็นโจโคโบ แล้วมันต้องเข้าทางไหนวะเนี่ย มันมีเมืองอยู่จริงๆด้วยฮะแต่มันจะเข้าทางไหนวะ ขอดูแป๊บเวียนไง เออว่ะมันมีเหมือนมีอะไรอยู่นะฮะ แต่ดูเหมือนจะเข้าไม่ได้อ่ะ มันโดนหินล้อมไว้อ่ะ ใช่ไหมฮะ งั้นเดี๋ยวเราแวะไปเมืองข้างบนก่อนดีกว่าแล้วกัน ดูท่าทางจะไกลอยู่ มาไปด้านบนเลย อือหือ เหมือนเขาจะบอกว่ามีเมืองที่โดนหินล้อมด้วยหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะฮะมันคลับคล้ายคลับคลาแปลกๆเอาไปอย่าให้เสียเวลาฮะ เมืองนี้ใช่ไหม อ่าโจโคโบขอบคุณมาก แอบแอปหนึ่งที ฮึบ นิเคอาโอ้ยเมืองท่ามาอยู่ตรงนี้นะฮะนิเคอา เมืองคุ้นๆลองดูไอ้หมอนี่เฮ้ยจับ พวกเธอรู้ไหมในโลกนี้น่ะมีศิลาอสูรมายาอยู่สี่ก้อนนะ ถ้าลองวนรอบโลกหาดูอาจจะเจอก็ได้ อ๋อ แล้วไงฮะนี่คือเขาแบ่งข้อมูลให้เราใช่ไหม อื ศิลาอสูรมายานี่คืออะไรฮะ เป็นพลังที่มันสุดยอดเลยหรือเปล่า จะได้เอาไปจัดการอีตาเคปก้ามัน อย่างนี้คือใคร ฮัลโหล พวกเราแอบอยู่กันที่นี่ โดยไม่ให้เคปก้ารู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคปก้านี่มันดูทั่วทั้งโลกได้ไหมเนี่ยนะฮะ แอบอยู่แค่นี้มันคงไม่รู้ละมั้ง อ่า อันนี้ขายขายของนะฮะ โอเค ค่อยมาซื้อแล้วกัน ยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้เท่าไหร่นะฮะ คุยกับคนแถวนี้ดูก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเจ้าหนู ถนนที่วิ่งมาถึงที่นี่ แต่เดิมเป็นก้นทะเลมาก่อน อ๋อ ถนนอสรพิษใช่ไหมฮะ หลังจากโลกแยกออก พอรู้ตัวอีกทีนึง ก็มาอยู่ที่ปราสาทโดมาแล้ว ตอนที่นอนหลับที่นั่นน่ะ ฝันร้ายน่าดูเลยล่ะ หรือ ตอนนี้แค่คิดก็กลัวจะแย่แล้ว อ้าว แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่ฮะ พวกโจรน่ะ รวมตัวกันอยู่ที่ผับเนี่ย ว่ากันว่าพวกนี้หนีมาจากปราสาทฟิกาโร่ล่ะ ปราสาทฟิกาโร่เหรอ หรือว่าจะมีเอ็ดก้าอยู่กันฮะ อะแบบเครื่องป้องกัน เฮ้ยโล่เพชรว่ะ ดูเหมือนของจะถูกลงด้วยนะฮะ เกราะสั้นเหรอ เกราะสั้นที่ทำจากเพชร ทำไมมันแพงอย่างนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจตอนจะออกรบแล้วกันฮะ แต่ผมอยากได้อาวุธใหม่เซริสก่อนน่ะ ขอดูก่อนได้ไหม นี่ Rune Blade Flame Tongue นี่ Enhance Sword เนี่ย Enchant Sword Enhance Sword มา เอานี่เลย มาเซริส เหลือกันอยู่สองคน ขอของแรงๆให้เธอใส่ก่อน มา Enchant Sword มา ไม่ต้องใช้ เฮ้ย มีดาบโลหิตด้วยว่ะ ดาบที่ดูดให้พีศัตรูได้ สงสัยจะไม่เหมาะกับเรานะ Ultimate Weapon ก็ไม่น่าจะเหมาะกับเราด้วยเช่นกัน เพราะว่าใช้ rune ใช้ใช้ท่าดาบผนึกเวทไม่ได้นะ อันนี้อันเดิม เหมือนจะมีคนอยู่แถวๆนี้นี่ ว่ากันว่าปราสาทฟิกาโรเกิดอุบัติเหตุ ระหว่างที่กำลังดำเนิน กำลังอ่าอ๋อกำลังดำอยู่ในทะเลทราย อ่าแล้วใครเป็นไรไหมอ่ะ เออ แล้วหมอนี่ล่ะ อันนี้ก็คนเดิม มันหาคนยากผมไม่รู้คนไหนเป็นคนไหน เอาดูไอ้หนูนี่สิ รู้สึกทึ่งใช่ไหมล่ะ ที่เด็กขนาดนี้ยังรู้จักค้าขายด้วยน่ะ ถ้าคิดแบบนั้นก็ช่วยอุดหนุนอะไรมั่งสิ เฮ้ออ๋อ ขายเครื่องประดับนะฮะ ประคำทะลุปลุกโปร่ง ประคำที่เหล่านักดาบต่างแดนใช้สำหรับเพ่งจิต ทำให้หลบการโจมตีได้มากขึ้น อ๋อ ของขลัง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค หนู ไว้ไว้ค่อยมาอุดหนุนนะ เห็นว่าเรือที่จะไปเซาท์วิกาโร่น่ะ ใกล้จะออกจากท่าแล้วล่ะ อ๋อ มามามา ดูที่ผับที่พวกโจรอยู่นะฮะ บอสตั้งใจจะเข้าไปที่ฟิกาโร่ เพราะเห็นว่าสมบัติของพวกข้าถูกเก็บไว้ที่คลังนั่น เดี๋ยวบอสของเขาคือใครฮะ ถูกหัวหน้าของพวกโจรที่ชื่อเจฟจีบเขาแล้วล่ะ เขาหล่อน่าดูเลย โฮโฮโฮ เอ๋ถ้ามองหน้าหมอ <laughs> หน้าหมออย่างนี้น่าจะเป็นเอ็ดการ์มากกว่านะ แต่เจฟนี่คือใครฮะ บอสคนก่อน ตายตอนนั่นแหละ ตอนนี้บอสของเราคือเจฟที่เจอกันที่นี่ อ่า นี่คนเดิม ห้องขังเชื่อมต่อกับโพรงหนอนยักษ์โดยบังเอิญน่ะ พอลองเข้าไปก็มาโผล่บนดินได้ เดี๋ยว มันโพรงหนอนตรงไหนฮะ โพรงลับที่มีแต่พวกข้าเท่านั้นที่รู้ ทะลุไปที่ปราสาทฟิกาโร่ได้ เอ้า แต่ไปกันหรือยัง อ้าว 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 อยู่ๆก็ออกไปเฉยเลย เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นดิ อันนี้อันเดิม อันนี้อันเดิม เฮ้ย เฮ้ย ใจขวาง ไหนอะ นี่เหรอ ทางนี้เหรอ มา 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 โอ้โห มากันเต็มเลยนะฮะ มา ไหนอะ อ้าว หรือว่าขึ้นเรือไปแล้ว อ๋อ มา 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 ขึ้นเรือ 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 ลงผิดทางอีก โอเค อ่ะ มา พวกโจรเป็นคนจ้างเรือลำนี้ อะไรเกะกะนะ ถอยไป อ้าว เฮ้ย มันพูดเหมือนกันหมดเลย แล้วเราจะไปต่อยังไงอะ หรือว่ามีใครที่เราจะต้องคุยอยู่แถวๆนี้กันฮะ หรือว่าเราต้องหาอีตาคนที่ชื่อเจฟให้เจอฮะ เพราะว่าเราไปต่อไม่ได้นะ โอเค หาอีตาคนที่ชื่อเจฟนะ เจฟเหรอ เจฟมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ มีบ้านอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย ต้องลอง เอ้ย เฮ้ย นี่หรือเปล่า แต่เหมือนเอ็ดก้ามากเลยนะ แต่เสื้อคนละสีกัน เจฟ อะไรเนี่ยพวกแก อ่ะ เออ เอ็ดก้าไม่ใช่เหรอ อ้าว แล้ว เอา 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 แล้วทำไมเขาตามเราฮะ อ๋อ หรือว่าเขาจะตั้งใจจะไปที่ท่าเรือ มา เราตามไปกันฮะ นี่ เอ็ดก้า พูดอะไรไม่รู้เรื่อง เฮ้ย ไอ้น้อง เอาไอ้นั่นมาหน่อยดิ อ้าว ต้องคุยกับเขาไปเรื่อยเลยนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ เอ็ดก้า เอ็ดก้าชัวร์ๆนี่ อ้าว ข้ากำลังรีบไปขึ้นเรือไปฟิกาโร่นะ เออ อย่ามาทำไก่นะ เอ็ดก้าไม่ใช่หรือ หรือว่าจะความจำเสื่อม เอา ข้าชื่อเจฟ เป็นคนหยาบช้ามาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ เลดี้ คนที่พูดคำว่าเลดี้น่ะ ก็มีแต่เอ็ดก้าเท่านั้นแหละ อะ แหม มี มีเหมือนจะสะดุ้งนิดๆนะฮะ แหม ทำท่าอย่างงี้มันเอ็ดก้าชัดเลยฮะ การสุภาพกับเลดี้น่ะ ถือเป็นเรื่องปกติของโลกนะ แหม เอ็ดก้าชัดนะฮะ ไม่ ไม่มีคนอื่นแล้วแบบนี้ มา อ่ะ อ๋อ เราต้องลอบขึ้นไปใช่ไหม ได้เลย พวกนายรู้วิธีเข้าไปในปราสาทฟิกาโร่แล้วใช่ไหม ชัวร์ แหม ชัวร์ ชัวร์ นำทางให้หน่อยสิ พอเข้าไปแล้วข้าจะนำต่อเอง อืม รู้จัก เอ่อ ปราสาทเซาฟิกาโร่ดีแบบนี้น่าจะเป็นเอ็ดการ์นะฮะ อ่า นี่เราลอบขึ้นเรือมาแล้ว แหม นี่นี่นี่ไปเซาฟิกาโร่กันฮะ ไปเลย ปีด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 โอ้โห มาอยู่เซาฟิกาโร่อยู่ตรงนี้เหรอฮะ อ่ะ ว่าไง แหม รอบมาได้นะฮะ เดี๋ยวอีตาลุงมันไม่ มันไม่บอกคนข้างหลังเลยเหรอ อ๋อ ไปนี่แค่อาโอเค เออจะ แอบเผลอกดขึ้นไปนี่แค่อาแล้วอะโอ้โหต้องกลับมาใหม่เลย นึกว่าปกติ yes มันจะอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ แล้วด้านล่างเป็น cancel นะพอเอาลงด้านล่างปุ๊บ มันกลายเป็นขึ้นเรือเฉยเลย โอเค สองคนนี้พูดเหมือนกัน ขึ้นไปด้านบน ไป เอ้ยลุง มีเบาะแสอะไรให้ผมบ้างไหม บอสของพวกโจรอยู่ที่โรงแรมชั้นสองไงแฮ่ลุงนี่มีประโยชน์จริงๆเลยฮะ โรงแรมนี่ ชั้นสองด้วย ชั้นสอง ชั้นสองแฮ่ ลุงนี่เป็นคนที่มีประโยชน์นะฮะ ไหน เอออ๋ออยู่อีกห้องนึง มามามาบุกเคปมาบุก มาบุกหา เออเอ็ดก้ากันนะ เอ็ดก้า ฉันจะไปช่วยเอง รอก่อนนะ นี่พวกแกยังอยู่ที่นี่อีกกันเหรอ เอ็ดก้าใช่ไหม อ่าไม่ยอมมองหน้าตรงๆ บอส เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว ไปกันเถอะ จำคนผิดแล้วล่ะ เลิกซะเถอะหน้า แหมบอกแล้วก็ไม่เชื่อว่าจำคนผิดแหม ผมว่าจำคนถูกนะ นี่ไปไหนเนี่ย แล้วนี่คือใคร แต่คราวนี้ดันมาเจอพวกโจรซะอีก เฮ้อเหนื่อยจริงๆเลย อ๋อ สาวเสิร์ฟนะ เห็นว่าปราสาทซิกาโร่เสียอยู่ใต้ทะเลทราย ถ้าไม่มีอากาศคนข้างในก็คง คงตายใช่ไหมฮะ ตั้งแต่วันนั้นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆก็ไม่มาอีกเลย วันที่โลกแยกออกนะ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเหรอ ผมนึกถึงเอ่อรีมนะฮะ ตั้งแต่วันที่โลกแยกออก ปราสาทฟิกาโร่ก็หายไปเลย โอเคลุง เดี๋ยวผมจะไปตามหาให้เองปราสาทฟิกาโร่อะ เออ แล้วเขาออกไปไหนกันฮะ เฮ้ย มีโจโคโบอยู่ด้วยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโจโคโบขี่ไปปราสาทฟิกาโร่ดีกว่า แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ ขอหาข้อมูลก่อน หมู่นี้พอมองลงไปในทะเลทีไร ก็จะเห็นเงาขนาดยักษ์เคลื่อนไหวไปมาทุกทีเลย อ๋อ มันเป็นสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลใช่ไหมฮะ นี่ ถึงจะเป็นโจร แต่ดวงตาของเจ้านั่นก็เป็นประกายอย่างมีความหวัง พวกข้าเองก็ไม่ยอมแพ้หรอกน่า แหมอันนั้นนี่ล่ะ มัวแต่ซึมเศร้าต่อไปไม่ได้แล้ว ต้องทำให้กลับมามีชีวิตชีวาสิ เอ้ย มีหุ่น หุ่น เวทยนต์ เอ้ย จะผมไปไม่ได้ อ๋อ ทำอะไรไม่ได้ฮะ ลองดูสิ ยุ่งมาก อ๋อ ไม่บอกไม่รู้นะว่ายุ่งมาก อ๋อ ไม่มีอะไรละ โอเค เดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกกันนะฮะ มา ลุง โจโคโบอีกรอบ ลุงนี่น่าคุ้นๆนะฮะ โจโคโบหนึ่งครั้งแปดสิบกิลครับ ต้องการขี่ไหมครับ โอ้โห ยิ่งถูกลงนะฮะ มาแล้ว โจโคโบ ปราสาทฟิกาโร่อยู่ตรงไหนกันเอ่ย ผมจะรู้ไหมวะเนี่ย เขาบอกว่าจมอยู่กลางทะเลทรายไหมเดี๋ยวเราต้องไปถึงทะเลทรายก่อนนะฮะ มา ตืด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 ต ดื้อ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  ทะเลทรายก็ต้องกว้างใหญ่ไพศาลแล้วมันจะอยู่ตรงไหนได้ล่ะฮะเนี่ย ท่านผู้ชมครับอย่าบอกว่ามันตลกมาเลยมันออกมาทางซ้ายนิดเดียวเนี่ยมันก็เจอถ้ำหนึ่งฮะ เมื่อกี้เดินหาอยู่ตั้งนาน หาไม่เจอเขาบอกว่าอยู่กลางทะเลทรายเลยแล้วนี่มันมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งฮะน่าจะเป็นถ้ำนี้มากกว่านะ นี่ไง เจอทหารคนหนึ่งอยู่นะ ซิกฟลีสชื่อคุ้นๆนะ ข้างหน้านี่อันตรายเดี๋ยวข้าจะล่วงหน้าไปจัดการพวกสัตว์ประหลาดให้ก่อนแล้วกันนะคอยอยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะคอยได้ไงฮะเราเป็นตัวเอกเราต้องเข้าไป ไปอาจจะ เจอสัตว์ประหลาดในถ้ำนะฮะ อู้ What the heck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยไป เชิงยุทธบนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิงยุทธบนขวาล่างซ้ายนี่ หันร่านี่นี่นี่โอ้โหคลื่นสุญญากาศนี่นะฮึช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  ตายหมดไหมอือหือ เข้าขากันได้แล้วนะฮะถ้าใช้ เอ่อเวทที่มันตีหมู่กับถ้าเชิงยุทธที่ตีหมู่ได้โอ้ไปไปทางไหนแล้วเนี่ยรอบนี้ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายดีนี่ อ่ะซ้ายเลย โอ้ มาเจอกล่องอีกแล้วนะฮะ อือหือชุดเดิมเลย แน่แน่แน่เป็นไงเชิงยุทธคลื่นสุญญากาศนี่นะปั๊บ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 นี่นี่ โอเค โอ้ มา นี่ อ่ากล่องมันโดนเปิดอยู่แล้วเฮ้ย ถ้ำนี้มัน ถ้ำคุ้นๆนะฮะ เหมือนกับถ้ำที่ออกจากนันเชมาถ้ามีกล่องสมบัติที่เปิดอยู่แล้วแบบนี้ ก็น่าจะแปลว่าก็น่าจะแปลได้ว่าเป็นถ้ำตรงนั้นมากกว่านะฮะ ใช่เลยแหละผมว่าอืมอ่ะคือสุญญากาศนี่นะฮึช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 นี่ งั้นก็แปลว่าต้องไปด้านขวานะฮะ ขวา ขวาขวานี่เปิดหมดแล้วจำได้ว่าถ้าเปิดหมดแล้วเนี่ย ไปอย่างเดียวเลยฮะพอจะจำได้ว่าน่าจะไปทางไหนนะ อุ้ยดันเต้ อุ้ยได้โจมตีก่อน ไอ้นี่ใช้เวทได้เปล่าวะ ใช้ใช้ดาบผนึกก่อนแล้วกัน เฮ้ยใช้เวทใส่มันก่อนเลยแล้วกัน ซันดรานี่ เชิงยุทธซ้ายขวาซ้ายนี่ ซันดรานี่นะ อืม คอนฟิวเรือสาม โจโคโบมาอีกแล้ว บินรอบหัวเลย มา มัดระเบิดอัตตาอัตตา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 นี่นี่โอ้ตายแล้ว ก็ไม่เท่าไหร่โอเคไป เออทางไหนฮะจำไม่ได้ บนนี้มั้งปุ๊บ อ่านี่ไง เอ็ดก้าไปแล้วนะฮะ ไม่สิตอนนี้ต้องเรียกเจฟสิ อืม แล้วไง เอาเต่า มานี่ มานี่สิเต่าจ๋าอาหารมาแล้ว นี่มันเต่าที่เราเจอตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนี่ เอ๊ะ อย่านะ ข้าเลี้ยงเต่ามาก่อนนะ อ๋อ ให้โดดเต่าไป อ๋อ นี่คือทางลับที่เขาว่าเหรอฮะ โอเค ทางลับก็ทางลับฮะอ้อ เอ๋ยไอพวกมารประจน ดันเต้เหรอ นี่มา มาระเบิดอะตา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 นี่นี่วิสร่า นี่นี่ โอเค ได้เวลาโดดเต่าฮะ เฮ้ย เต่า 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 มาทางนี้สิ เต่ามาใกล้ๆ เต่า นี่เออ โอ้โห ต้องรอเต่าด้วยนะฮะ ไม่งั้นไปไม่ได้ แอะ ผมนี่สะดุ้งเลย ฮัมตี้อีกแล้ว เอ๊ะ ดูเหมือนฮัมตี้มันจะเปลี่ยนไปนะ ฮัมตี้เราเจอครั้งแรกมันไม่ใช่อย่างนี้นี่นะ ถ้าจำไม่ผิด นี่อ่ะ โอเค โอเค คิวให้มาร์ทก่อน ดูเหมือนเคอันเซริสจะแรงขึ้นนะฮะ โอเค ไป สมบัตินี่โดนเปิดหมดเลยฮะ หรือว่าพวกนี้เปิด ไหนวะ ทางนี้เหรอ ฮึบ อ้าว มาที่คุกฟิกาโร่นะฮะ มา เฮ้ย ใครนอนตายอยู่ฮะ ไม่เป็นไรใช่ไหม ทนอีกหน่อยนะ ใครเป็นไรฮะนั่นน่ะ นี่ เฮ้ย มาดูสิ อ๋ออ๋อ อ๋อ ไอพวกโจรนี่คือโจรที่มันขังอยู่ใน ในนี้หรือเปล่าฮะ เพราะผมจำได้ว่าในนี้เคยมีแบบพวกโจรโดนขังอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะ อ๋อ อันนี้ก็อีกคนนึง เออเออ ไปไหนอะ เข้าทางนี้ไม่ได้อะ ไปทางนู้นแล้วกัน อ่ะ บี หนึ่ง นะฮะ อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็ อ่ะ อ่ะ เหมือนกัน โอ้ เป็นอะไรกันฮะ โอ้โห อ่ะจะ อื้อหือ เจอ monster ดูเหมือนว่าปีศาจจะบุกที่นี่นะฮะ โอ้ โดนแล้ว โดนแล้ว โอเค โอเค ดูเหมือนว่า คนในที่นี้จะโดน monster จู่โจมกันหมดเลยนะฮะ ฮัมตี้อีกแล้ว นี่ นี่ นี่ฮะ เอาดิ เอาดิ ไปต่อ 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 ฮึบ โอ้โห คนแถวนี้นี่มัน อักอักกันหมดเลยนะฮะ ไม่ต้องคุยก็ได้ถ้าแบบนั้น ไปทางไหนดีล่ะ ตรงกลางเหรอ เหมือนจะเป็นเขาวงกตหรือเปล่าฮะตรงนี้ น่าจะใช่ด้วยนะฮะ นี่คลื่นสุญญากาศนี่นะ ปัดปัดปัดอืม โอเค เข้าท่าฮึบ ห้องไม่ใช่ทาง ห้องเครื่องนี่อยู่นี่เอง มา เพราะเจ้านี่พันอยู่เองงั้นเหรอ บอสทำอะไรอยู่นะสมบัติอยู่ในห้องลับด้านในนี่แหละ ระหว่างที่ข้าหยุดพวกนี้ไว้พวกแกก็ บอสอันตรายนะ เถิดหน้าไปเถอะ อ๋อก็คือว่าอ้างว่า จะมาเอาสมบัติแต่ที่จริงอยากมาช่วยปราสาทฟิกาโร่มากกว่าใช่ไหมฮะ เอ็ดการ์ ลูกน้องมาอยู่แล้วบอกความจริงมาเถอะ มัวเหม่ออะไรอยู่มันโผล่มาแล้วนะนี่เป็นเอ็ดการ์จริงด้วยนะฮะชื่อเอ็ดการ์ขึ้นมาแล้ว เซริสช่วยฉันหน่อยเร็ว เอ็ดการ์จริงๆด้วย แหมเอ็ดการ์มาแล้วชื้นใจชื้นโอ้ตัวไรหนวด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปืนเลื่อยยนต์ยังอยู่นะฮะ ต้องใช้อะไรดี พืชน่าจะแพ้พิษนะ มา ปืนพิษนี่นะเอ็ดการ์มาแล้ว แฟลช อ่ะฮ่า ไฟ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 ร่า มาเชิงยุทธขึ้นขวาลงซ้ายนี่แน่ จับโอ๊ยอืมโอ๊ยโดนจับอะ ไฟร่าถ้าโดนแบบนี้จะโดนมาร์ชด้วยหรือเปล่าเอ้ยจะโดนเอ็ดการ์ด้วยหรือเปล่าไม่โดนขึ้นสุญญากาศนี่แน่ ฮึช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 นี่นี่ อ่า เอช พี เท่าไหร่กลัวที่ไหนมา โอ้ยมันมันเอ้ยไบโอ ไบโอนี่โดนพิษนะฮะ พอยโซน่า พอยโซน่าก่อนแล้วกัน พอยโซน่ามาร์ชก่อนแล้วกันฮะไม่งั้นเดี๋ยวมาร์ชตายนะฮะ เชิงยุทธเชิงยุทธ เอาไงดีฮะ เชิงยุทธซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงไม่ใช่ L I R ขึ้นลง มา มาจักรานี่แหละฮะ นี่นี่เพิ่มพลังเพิ่มพลังพวกเรา โอ้โอ้ทำไมไม่เพิ่มตัวเองวะโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายวะ เฮ้ยโอ้โหจับอีกคนแล้ว ฟาดเฮ้ยแล้ว แล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้ ให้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 มันปล่อยอ่ะ ยูนิคอร์น งั้นไฟล่าต่อนะฮะน่าจะไฟล่าได้ผลนี่แน่จับเออโอ้โห ถ้าโดน cancel หรือเปล่าถ้าโดนจับเนี่ย งั้นเลื่อยยนต์เลยเพื่อน ปล่อยมาร์ชลงมาก่อนเลย เอ็ดก้าเลื่อยยนต์นี่ละเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่เออเป็นไงอุ้ยปลาโอ้โหตายแล้วนะฮะ ไบโออีกแล้วโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอบนี้รอบนี้ขอใช้ของก่อนแล้วนะ explosion ตัวเองเลย หัวอะไร explosion กลไก เลื่อยยนต์ เลื่อยยนต์ให้ปล่อยเซริสลงมานะฮะ explosion นี่มา มาเอ็ดก้านี่ปล่อยปล่อยปล่อยลงมาปล่อยลงมานั่นแหละอืม เตรียมคว้าจับเฮ้ยเออไม่ได้หรอก ฟาดโอ้ โอ้โอ้โอ้เอ็ดก้ากำลังแย่นะฮะ นี่นี่เราช่วยเอ็ดก้าได้แล้ววนขวาลงซ้ายนี่ กลไกใช้เลื่อยยนต์ตี ไม่นี่นี่นี่เพลงดาบสุญญากาศนี่เพลงหมัดแน่ไม่ใช่เพลงดาบ เวทเวทใช้เคอาร่าใส่ เฮ้ยโหใช้เวทใส่ไม่ได้ด้วยนะฮะ มีอย่างเดียวคือเราต้องโจมตีให้หมดนะฮะ อ่ะกันได้มา ไฟล่าไฟล่า ไฟล่า นี่เชิงยุทธอืม คลื่นสุญญากาศนี่นะ เออเออ เออ นี่ เมื่อไหร่จะตายโอ้ยเอ็ดการ์จะแย่ก่อนไหมฮะเนี่ย โอ้ไปแล้วหนึ่งนะฮะ มาเคียร่าให้เอ็ดการ์มา ไม่ตายหรอก อ้าวชนะแล้วโอ้โห มาเย่ เอเอ็ดการ์ทำไมถึงแกล้งทำเป็นไม่รู้จักเราล่ะ บังเอิญฉันได้ยินเรื่องที่ฟิกาโร่เสียเข้าน่ะฟิกาโร่เสียอ๋อฟิกาโร่มันเจ๊งนะฮะฟิกาโร่เสียเข้าน่ะ ก็เลยอยากจะมาช่วยแต่ก็จนใจที่ว่าดันอยู่ใต้ทะเลทรายอ๋อ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะจนใจเนี่ยโอ้โหใจคำยากจริงๆนะฮะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงมันดันติดอยู่ที่ว่าไอ้ปราสาทนี่มันอยู่ใต้ทะเลทรายนะ แล้วตอนนี้ก็ได้ยินเรื่องที่พวกนั้นหนีออกมาพอดี อ๋อก็เลยใช้เลยสินะ ดังนั้นดังนั้นจนกว่าจะถึง ถ้ำลับ ฉันถึงให้พวกนั้นรู้ไม่ได้ว่าฉันเป็นราชาของฟิกาโร่ไง อ๋อนี่ก็เป็นคนที่จับพวกนั้นเข้าคุกเองนี่นะ อ๋อ แอบใจร้ายนะเนี่ยพี่ แหม โอ้โหแย่แล้วรีบหลบเร็ว อ๋อมันออกมาแล้วนะฮะ แหมผมว่าแล้วว่าเป็นโจรที่ฟิกาโร่นะบอกแล้วมันมันหน้าตาคุ้นๆบอสบอส หรือว่าจะโดนเจ้านั่นซัดไปแล้ว ถึงจะเป็นบอสแค่สั้นๆแต่ ไปกันแล้วยังพวกแหมทิ้งบอสได้ลงคอนะฮะ จะดีเหรอเรื่องสมบัติน่ะ สมบัติพวกนั้นน่ะไม่มีค่าอะไรหรอก คนชั่วตัวจริงคือเคปก้าต่างหาก พวกนั้นน่ะไม่ผิดหรอกนะ แล้วจะไปกันหรือยังล่ะ เรามาจัดการให้มันเรียบร้อยกันเถอะพี่ชายแฮ่ นี่ ได้เอ็ดการ์มาเป็นพวกแล้วนะฮะเย่แต่แต่ดูเหมือนจะติดพิษเอ็ดการ์ติดพิษ มันมันถ้าภาพพื้นหลังเบลอๆเนี่ยมัน มันบอกได้เลยนะฮะของเกมรุ่นนี้ ว่าว่าบอกว่าบอกว่ามีคนติดพิษนะอย่างเช่นโปเกมอนน่ะโปเกมอนติดพิษก็ด้านหลังก็แวบๆเหมือนกันนะฮะ มาเอาพอยต์โซน่าให้เอ็ดการ์ก่อนเลยนี่อ่าฮ่า เอาแค่ล่าเลยยัดปรึดโอเคเกือบเต็มนะฮะ โอเค เราช่วยเอ็ดก้าไว้ได้แล้วนะฮะ เยี่ยมยอดมาก งั้นตอนนี้เราก็ได้เอ็ดก้าเข้ามาเป็นพวกแล้วนะฮะ งั้น เรื่องราวคงต้องพอกันไว้เท่านี้ก่อนนะ งั้น part หน้าเนี่ย เราจะต้องไปที่ไหนอีกเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ เรามาคอยดูกันต่อไปนะฮะ ว่าเราจะไปหาใครที่ไหนต่อ แล้วเราจะเจอพรรคพวกคนไหนคนต่อไปนะฮะ งั้นตอนนี้เราก็พอกันไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามชมตอนใหม่ก่อนใครได้เลยนะฮะ งั้นวันนี้ก็ขอพอกันแค่นี้ก่อนนะฮะ See you again วันหน้า next time นะท่านผู้ชมทุกท่าน บ๊ายบาย เย้